เอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
กับ กับ เอาหาไม้เร็วพี่ ผมเลิกแล้ว
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ โอเคกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับมาหาจ่ายเช่นเคย กับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากพวกมึงกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับเร็วๆนี้จะมีช่องใหม่เกิดขึ้นนะครับแต่จะเมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวมาแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับยังอยู่กับเกมใหม่ PG นะครับ เกมนี้ฮิตอย่างมากเลยในกลุ่มนะครับเพื่อนๆช่วงนี้เกมใหม่ยังไงก็แจกนะครับเพื่อนๆรีบเล่นรีบโกยนะครับกับเกม Fortune Rabbit นะครับหรือว่ากระต่ายนะครับเกมใหม่ของทางค่าย PG นั่นเอง แต่นี่นะครับเอาทุนบวกมาเพิ่มเป็นไง 13,000 เกมแนวนี้นะครับพวก Fortune ต้องเล่น bet หนักๆนะครับถึงจะคุ้มนะครับเพื่อนๆก็จะเล่นแบบไหนวิธีไหนนะครับตามดูได้ในคลิปนี้กันเลยก็ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิมกลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับก็เป็นกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคอะไรประมาณนี้เหมือนใครเล่นเกมไหนแตกมาหรือเล่นเทคนิคดีมาเขาก็จะมาแชร์กันนะครับเราไม่รู้เล่นเกมอะไรเรามีกลุ่มนี้ได้เปรียบนะครับเพื่อนๆเราคลิกเข้าไปดูก่อนว่าเพื่อนช่วงนี้เพื่อนๆเขาเล่นเกมอะไรแตกนะเห็นใครเล่นเกมไหนแตกมึงตามไปเล่นเลยนะครับโอกาสแตก ตามเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงมากๆเลยนะครับ ส่วนหลักๆนะครับจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละ7รอบนะครับเพื่อนๆตั้งแต่9โมงเช้ายัน3ทุ่มเลยทีเดียวแต่มันก็ไม่ 100% นะครับของแบบนี้มีได้มีเสียถือเป็นเรื่องปกติเลยถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับมา ทุน 13,000 แน่นอนนะครับ กด bet โหดแน่นอน เดี๋ยวเริ่มต้นไปเคาะ bet 10ก่อนนะครับช่วงต้นเกม รอบที่แล้วก็แตกหมื่นนะแตกหมื่นโคตรไวเลย แต่อย่างที่กูบอกนะครับเกมใหม่นะ ยังไงก็แจกนะ ช่วงนี้ที่จะต้องโกยนะครับเพื่อนๆมาลองดู สัก50ไป30เริ่มนิ่งนะ ขาด ข้างๆพลุ15ฝ่ายหนึ่ง อ่างเปา100โอ้โหแถวกลาง2รอบแล้วดูดิ ชอบจริงๆเลยเงินรางวัลเนี่ยโอ้โห แตกหนักมากนะครับเงินรางวัลเกมอื่นไม่มีนะพวกฟอร์จูน เอ้ายังไงอยากได้อะมาไหม ไม่ได้โบนัสยังไม่เคยเข้านะ รอบเร็วยังมาไหมต้องมาแหละรอบ2มาไหมโอ้โหยังไม่มาอีก โอ้โห โอ้เบ็ดร้อยนิ่งเลย พลุ90โอ้โหหายไป 3,000 นะแป๊บเดียวอุ้งวาย110โอ้โห เป็นตัวถูกนะนี่ต้องแบบนี้ดิ1150เขายังชั่วหน่อย โอ้อยากได้โบนัสยังไม่เข้าเลยนะเมื่อกี้เฉียดมา2รอบแล้ว ต้องมาแล้ววันนี้ทุนแบบนี้ ต้องวัดนะครับเพื่อนๆสำหรับกูนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ลูกค้ามาก็ต้องตอบนะครับ มาไปกันต่อดีกว่านะครับ ตอบลูกค้าแป๊บนึง ผ่านคลิปไปด้วยอุ้ยยังไงต้องโดดแล้ว มาไหม ไม่มา โอ้มโดดยากโดดเย็นนะเกมนี้ แต่รอบนอกโอเคเลยนะแต่โบนัสยังไม่เคยเข้าเลยนะ อยากรู้เป็นรูปแบบไหนนะครับโบนัส โอ้เข้ายากเกมนี้แต่รอบนอกโอเคมาลองดู นี่ถ้วยทองเปลี่ยนเบ็ดโดนทันทีเท่าไหร่ โอ้โห 10,000 ถ้วยทอง4ตัว แค่4ตัวพวกมึง โอ้ย เปลี่ยนเบ็ดแป๊บเดียวโอ้ตอนนี้ 18,000 แล้วเอามา 13,000 กี่นาทีเนี่ย4นาทีเดี๋ยว ลุยต่ออีกนิดนะครับเพื่อนๆโอ้โหแต่ว่าพูดถึงก็ถอยเลยนะกำไรประมาณ 5,000 แล้วแต่ทุนเราสูงหน่อย นะครับเดี๋ยวต่ออีกแป๊บนึงรอบที่แล้วชิงซะแล้วนะรอบเล่นครั้งแรกชิงซะแล้ว โอ้โหถ้วยทองถ้าได้เต็มกระดานนี่โอ้โหน่าจะเละมากๆเลยนะครับน่าจะแตกมากๆเลย เพราะตัวนี้รู้สึกว่าจ่ายแพงสุดพลุ อยู่ที่การขยับเบ็ดจริงๆเลยเกมแนวนี้ยิ่ง3ช่องนี่ยิ่งมีผลเลย เห็นไหมพอเปลี่ยน500เมื่อกี้ 2-3 ที จ่ายเลย โอ้ยนิ่งแล้วเบ็ด100มากลับมาดูดิ500โอ้โห ไม่จ่ายนี่ โอ้โหยวบขาดแถวกลาง หายไป 4,000 5,000 แล้ว โอ้โห ดูดยังไว <laughs> แต่เกมนี้แม่งดูดไวอยู่แล้วนะ3ช่อง ลองดู อุ้ยโอ้โหไม่ได้ เหลือ 7,000 แล้วโอ้โหหายจะเป็นหมื่นดอกนี้ โอ้โหเหลือ 6,000 เมื่อกี้ 16,250 โอ้โห เงินรางวัลอีกแล้วโอ้โหขนาดมาไม่เต็มนะ แถวแรก250แถว2 500แถว3เต็มมี 5,000 ด้วย อยากได้เต็มกระดานเลยขาดเท่าไหร่ขาด5ตัว นี่ขนาดมาแค่นี้นะครับเพื่อนๆได้มา 22,000 โอ้โห จริงจะถอยตั้งแต่ถ้วยทอง4ตัวเลยนะ แต่ว่าลองดูเคาะดูหน่อยนะครับ ก็นี่เล่นยาวก็จริงนะ แต่บวกมาหมื่นแล้วหมื่นประมาณติมก็ว่า10,000นะครับเพื่อนๆ ตั้งต้นเลยจริงทุนแค่หลักพันเอง เอามาหวดต่อนะครับ เอากำไรจากรอบที่แล้วมาหวดต่อนั่นเองนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขอตัวชิ่งก่อนแล้วกัน โอ้โหแจกขนาดนี้นะ เดี๋ยวรอบหน้ามาเล่น bet ทุนหลักร้อยดูมั่งนะครับเพื่อนๆ bet ตามๆดูมั่งดูซิว่าจะจ่ายดีไหม วันนี้ก็ bet สูง2รอบแล้วนะครับ พอได้แล้ว ก็ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะลงเกมอะไร ก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ